มึงบอกไม่มาแล้วกูบอกพงษ์นะกูตอนไหนก็ว่าเลี้ยงไปโรงเรียนเคยพูดไหมสี่เก้าพูดพูดไหมพูดครับพูดครับดังดังดังดพูดครับแล้วไปไหมไปเลยไปเลยหลอได้คำนะพูดยิ้มข้อยิ้มไม่รักคำเนาะพูดแล้วฮะรวมรวมได้ยี่ว่าอีกต่อเช้ารวมตายนะครับฮะรวมเนียขัดขวางคำสั่งทหารเนี่ยฮะ

Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn